ของเธอดี
จากเป็นปีศาจเพราะญาติดี ญาติของเธอน่ะดี เรื่องที่จะเล่านี่นะ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แต่ว่ารายละเอียดบางตอนนี่จะต้องตัดทิ้งออกไป
ครับ
เธอผู้นี้เนี่ย ตอนที่มีชีวิตอยู่ เธอเป็นแพทย์นะ
โอ้
เป็นแพทย์หญิง แม้หมู่นี้เรื่องนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย มันมาตรงกันทุกทีไม่รู้ทำไง
ครับ
แล้ว ก็มีความคิด เหมือนแพทย์ สูตินรีเวชอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่อง การทำแท้งเนี่ย ว่ามันก็ไม่น่าผิดอะไรนะ ช่วยไม่ให้เด็กพิการเกิด ที่จะมาเป็นภาระของพ่อของแม่ มันน่าจะเป็นบุญกุศลซะด้วยซ้ำไป
ครับ
เธอก็ทำของเธอไปอย่างนั้น ด้วยความร่าเริงเพราะไม่รู้
อ๋อ
หรือความรู้ของเธอนะถูกส่วนหนึ่งแต่มันยังไม่สมบูรณ์
ครับ
คือถูกในส่วนที่เธอเห็น แต่ส่วนที่เธอไม่เห็นเนี่ย มันยังไม่ถูก
ครับ
เหมือนเห็นข้างหน้าแต่ข้างหลังเรายังไม่เห็นแล้วมีไฟกี่เม็ดยังไม่เห็นเลย
ครับ
เวลา ญาติของเธอไปชวนมาทำบุญเนี่ยนะ เธอก็มักจะมีประโยคเด็ดๆเอาไว้ตอบญาติ
ครับ
เพราะญาติของเธอเข้าวัดวัดหนึ่งแถวคลองหลวง
อ๋อครับครับ
ก็จะมีประโยคฮิตว่าวัดนี้รวยแล้ว
อ๋อ
เราจะต้องไปทำวัดจนๆ แต่ก็ไม่ได้ทำหรอกนะ
ครับ
คือพูดให้มันพ้นๆไปเนี่ย
ครับ
เราจะต้องไปทำวัดจนๆเราต้องช่วยกัน
ครับ
ซึ่งเราก็รวบรวมวัดมาตั้งหลายวัดก็ไม่เห็นทำ
ครับ
บอกวัดนี้รวยแล้ว ไปทำวัดจนๆแต่ก็ไม่ได้ทำ ญาติก็ไม่ได้ละความพยายาม
ครับ
ก็พยายามไปชักชวนพูดอะไรต่างๆก็ไม่ทำสักอย่าง แล้วก็ครอบครัวของเธอก็ไปทำบุญเรื่อย พูดเรื่องบุญก็คุยกันไปคนละเรื่องเลย
ครับ
พอดีมีวิบากกรรมเก่าของเธอนะ กรรมปาณาติบาตจากชาติในอดีต
โอ้
มาผนวกกับปาณาติบาตในปัจจุบัน
โอ้
รวมกันเข้า บุญก็ไม่ได้ทำ
ครับ
แต่ก็บอกว่าอยากจะทำ และคิดว่าไอ้ที่ แนะนำให้เขาทำแท้งนี่ก็เป็นบุญ
ครับ
ด้วยความเข้าใจผิดอย่างนั้น แรงกรรมอดีตกับปัจจุบันบวกกัน ทำให้ เธอต้องละโลกอย่างสยดสยอง
โอ้
พอตายหลุดออกมาเนี่ย มาเป็นกายปีศาจเลย
โอ้
เป็นกายปีศาจ หลวงพ่อจะไม่เล่ารายละเอียดว่า ตายสยดสยองไงเอาว่าตายแล้วก็แล้วกัน
ครับ
สยดสยอง มากทีเดียวแหละ หลุดออกมา เป็นกายปีศาจ เธอก็ตกใจทำไมมีร่างกายอย่างนี้นะ
โอ้
มันไม่สวยไม่งามมันเละเทะไปหมดเลย กายปีศาจเนี่ยมันจะต่างจากกายของอสุรกาย
ครับ
และก็เปรตจำได้ไหมอสุรกาย
จำได้ครับ
อสุรกายกายของเขาจะวิกลวิการ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหมือนกายอินเตอร์นานาชาติ
นานาชาติครับ
ชนิดสัตว์
ครับ
เอาสัตว์หลายๆอย่างมารวมกันอย่างยกตัวอย่าง
ครับ
หัวเป็นไก่ตัวเป็นควาย
ไก่เป็ดควาย
แขนกับมือเป็นลิงแต่ขาเป็นคดอย่างเงี้ย
ลิง ครับ
วิกลวิการแล้วก็ถูก ทรมานด้วยวิบากกรรม ลุกเป็นไฟหมึงร้อนชอนชัยเหมือนเปรตอย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่ไม่ตาย
ครับ
จนกว่าจะสิ้นกรรม ซึ่งอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีจนกระทั่งถึงพุทธันดรหนึ่ง
ครับ
เปรตก็คล้ายๆอย่างนี้ แต่ยังมีลักษณะเหมือนมนุษย์ใกล้บ้าน
ครับ
แต่เปรตก็มีหลายชนิด
ครับ
บางอย่างก็ดูไม่เป็นมนุษย์ แต่บางอย่างก็ ดู คล้ายๆในใจอย่างเปรตก้อนเนื้อเห็นไหม
ครับ ก้อนเนื้อครับ
ดูก็ ใหญ่เท่าตึกแต่ดูก็ไม่เป็นมนุษย์ แต่กายปีศาจเนี่ย จะไม่ได้ถูก จะไม่วิกลวิการอย่างนั้นแต่น่าเกลียด แล้วก็จะไม่ได้ถูกทันทรมานอะไรแต่ก็ทุกข์ทรมาน
ครับ
ไม่ถูกทันทรมาน แต่ทุกข์ทรมาน ไม่ได้มีไฟมาเผาไหม้ไม่มีหนอนชอนไช แต่กายไม่งาม
ครับ
บางทีไปโดนเขาตัดคอตายเนี่ย มือหนึ่งถือหัวแล้วก็เดินเข้ามาอย่างนั้น
อ๋อ
รถชนแขนขาดขาขาด ถือแข้งถือขาอะไรก็ไม่
อ๋อ
ไปโชว์
ครับ
ไม่ได้ไปหลอกเขานะ
ครับ
แต่มันถือติดมือไปอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็
ครับ
เผื่อให้เขาช่วย
ครับอ๋อ
โชว์ให้เขาช่วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าโชว์ให้เขาแช่งหรือว่าให้เขาชักไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ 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 ครับ
ต้องการให้เขาช่วย
ครับ
แม้จะได้จำได้
ครับ
จะมีหลากหลายกันออกไปอย่างนี้เป็นภพภพหนึ่ง ที่ยังท่องเที่ยวอยู่ เหมือนกาย สัมภเวสีอย่างนั้นแหละคือแสวงหา
อ๋อ
ที่เกิดจะเกิดเป็นกายปีศาจแล้วเราคงได้ยินคำนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกันนะ
ครับ
มันจะแตกต่างกันกับอสุรกาย กับเปรต แต่นี่จะอยู่บนพื้นมนุษย์ ออกมาเป็นกายปีศาจ แล้วก็เธอก็เห็นร่างของเธอ แล้วก็ผู้ที่ทำให้เธอต้อง เดินทางออกจากร่างกายของเธอ โทสะความโกรธความพยาบาทความผูกโกรธมันมีอยู่
โอ้ ครับ
มากทีเดียว ไปไหนก็ไม่รู้จะไปไหน ตายตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
วนเวียนอยู่ จนกระทั่ง โชคของเธอก็ ยังดีอยู่ ที่ว่าไปอยู่ในเขตการปกครองของภูมิเทวา ที่เขาใจดี
อ๋อ
ภูมิเทวาก็ รูปร่าง เหมือนเราเลยแหละเพราะยังอยู่บนพื้นมนุษย์ แต่งกายก็ยังไม่เป็นเทวดา ก็แต่งธรรมดาธรรมดาอย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นภูมิเทวารุ่นเก่ากึกรุ่นอยู่มานานนั่นแหละ
ครับ
แบบมนุษย์โบราณก็
ครับ
เราจะดูว่าอ๋อนี่เป็นภูมิเทวามาตั้งแต่ยุคนู้น
ครับ
ดูการแต่งตัว
อ๋อ
แล้วก็จะมี เครื่องประดับนิดๆหน่อยๆมีแหวนมีสร้อยมีอะไรนิดหน่อย
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่แพรวๆมีมงกุฎแล้วมีอะไรเหมือน ชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาหรือดาวดึงขึ้นไป
ครับ
ก็คล้ายๆมนุษย์เนี่ย แต่ว่าเนื้อตัวสะอาดยิ่งเป็นหัวหน้าเขตก็จะสะอาด
ครับ
ก็มาบอกเธอว่า เอาก่อนจะถึงตรงนี้เนี่ยเธอได้ไปหาญาติของเธอก่อน
ครับ
คุยใครก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้ช่วยเหลือก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
จากนั้นต้องกลับมาอยู่ตรงที่เดิมเลย
ครับ
ทีนี้ ภูมิเทวดาท่านนี้ก็บอกนี่ มีญาติของเธอคนหนึ่งใจบุญทีเดียวแหละ
อ๋อ
นู่นเขาอยู่ทางเหนือ
อ๋อ
อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ครับ
ไปนู่น เดี๋ยวเราจะบอกหัวหน้าเขตต่อไปให้ เธอเข้าไปเขตตรงนั้นได้ เพราะปกติพวกนี้เนี่ยเมื่ออยู่ในขอบเขตไหนเขาก็จะอยู่ในเขตตรงนั้น
อ๋อ ครับ
ไปไหนไม่ได้ ยกเว้น ผู้มีบุญอย่างพวกเราอย่างนี้เนี่ย สั่งสมบุญนี่ ไปตรงไหนก็ได้
อ๋อ
นะ แล้วก็วืดไปเลย
ครับ
ไม่อยู่ใน ความ ควบคุมของเขตต่างๆก็คุมเฉพาะบนพื้นมนุษย์
ครับ
แต่ถ้าผู้มีบุญก็วืดไป
ครับ
เพราะนั้นบอกเดี๋ยวเราจะประสานงานกับหัวหน้าเขตต่างๆให้เธอไปพบ
อ๋อ
ญาติของเธอคนนั้นก็อยู่ที่ทางเหนือนะ
ครับ
คนใจบุญเธอไปถึงเธอก็ จะเห็นน่ะเธอก็รู้จักอ่ะ ก็เคยชวนเธอทำบุญน่ะแต่เธอไม่ทำ
อ๋อ
แล้วเธอไปเถอะเธอไปตรงนั้น
ครับ
ก็ นึกได้เลยอ๋อญาติคนนี้เอง
อ๋อ
ตอนเราเป็นมนุษย์อยู่ชวนเราทำบุญเนี่ย
ครับ
จริงญาติคนนี้เขาใจบุญจริงๆนะ ก็ไปเลย ไปถึงนั่น คือจะพยายามทุกวิถีทางให้ญาติ คือเห็นญาติท่านนี้แล้วเนี่ย มีรัศมีออกจากตัวด้วยสายตาของปีศาจเขาเห็น
โอ้ โอ
ขอ้งผู้ทำบุญโอ้กายนี่มันสว่างเรืองรอง
โอ้
กายของญาติผู้ใจบุญนั่นนะ
ครับ
ที่เขามีบุญสั่งสมบุญ เขาจะสว่างเรืองรองเห็นแล้ว ถูกชะตามากทีเดียวเนี่ย
ครับ
ก็พยายามจะสื่อสาร
อ๋อ
เดินในบ้านเนี่ยทำเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อืม
อะไรต่างๆแล้วก็
ครับ
มีทีมงาน ที่อยู่นอกบ้าน บรรเลงอี ออเคสตราซิมโฟนี
อ๋อครับ
เสียง
อืม
อย่างนั้นนะ
ครับผม
เสียงจะออกไปโทนสูงๆหน่อย
ครับ
เวลาจะทำเสียงนี้ต้องแหงนคอแล้วก็
ครับ
สูงอย่างนั้นนะ
อ๋อ
พอตัวหนึ่งขึ้นตัวสองสามสี่รับตามเป็นขบวนกันไปเลย
ใช่ครับ ครับผม
เห่ามั่งหอนมั่งอะไรเนี่ยทีมงานซิมโฟนีเนี่ย
ครับ ครับ
บรรเลงอยู่นอกบ้านแต่ภายในบ้านก็กุกกุกกักกักอะไรต่างๆเนี่ยนะ
กุกกักกัก
ทีนี้ญาติของเธอผู้ใจบุญนะเนี่ย มีความรู้สึกแปลกๆคุยกับลูกเอ๊ะ
อ๋อครับ
ไอ้แม่รู้สึกมันแปลกๆดีฮะเหมือนมีอะไรอยู่ไม่รู้อะไรนะ
ครับ
เหมือนแต่ไม่เห็น แต่ไม่รู้ว่าอยากเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าไม่อยากเห็นหรือยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ไอ้ซิมโฟนีนะก็ นักดนตรีนี่ก็บรรเลงกันอยู่ทุกคืนเลย
อืม
คิดดูสิมันทุกคืนนะ
โอ้
เอ๊ะจะมามีอารมณ์ อะไรสุนทรีกันในตอนช่วงนี้นะทุกคืน ญาติของเธอเลยไปนิมนต์พระมาสว
อ๋อ
ดมนต์ พระท่านก็มาเจริญพระปริพุทธมนต์
ครับ
แล้วก็ถวายสังฆทาน บทสวดก็มีอานุภาพทุกบทแหละ
ครับ
โดยเฉพาะบทกรณียเมตตสูตร ที่พระท่านจะสวดทุกครั้งเกิดกระแส โอ้ยอยู่ไม่ได้ในบ้าน
อ๋อ
ต้องออกไปอยู่นอกบ้าน
ครับ
เข้าไม่ได้ เพราะกระแสพระปริพุทธมนต์ ก็รับบุญได้บ้างแต่มันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่วิธีรับบุญ อนุโมทนาบุญก็ไม่ค่อยเป็นเพราะตอนเป็นมนุษย์ก็ไม่ค่อยอนุโมทนาอะไรเขาหรอก
ครับครับ
เวลาตายไปจะไปให้อนุโมทนานี่มัน
อืม
ยากมันต้องบ่มซ้อมๆกันตั้งแต่
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์เห็นไหม
อ๋อ ครับ
จนกระทั่งภูมิเทวาหัวหน้าเขตที่นั่นบอกนี่ อย่าไปอยู่ในบ้านเขาเลยเนี่ยออกว่างนอกบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาทางสื่อสารเขา เอาสื่อสารให้ได้กันแล้วกัน
ครับ
เอางี้สิ ถ้าญาติของเธอเนี่ยไปไหนติดไปด้วยเลย
โอ้
ญาติเดิน เดินตาม
โอ้
ญาติขึ้นรถตาม
โอ้ย
ทีนี้ ตัดมาที่ญาติญาติรู้สึก ในบ้านไม่มีปัญหาพอออกนอกบ้านไปตรงไหนได้กลิ่นพิเศษ
โอ้ย
พอที่จะมีความรู้สึกว่า
อืม
ต้องมีอะไรติดตามมาแต่มันไม่เห็น
ครับโอ
นะ
้
เป็นกลิ่นพิเศษที่จะเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ ญาติคนนั้นก็ ไม่ฟังเสียงทำบุญใหญ่เลย
ครับ
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ถ้า
ครับ
มาก็เอารับไปก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
แล้วก็นึกถึง ญาติที่ตายไปคนเนี่ยก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
อ๋อ ครับ
ก็บัดสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้
โอ
จารึกชื่อ้ให้
ครับ
ร่างเธอก็เปลี่ยนจาก กายปีศาจครับเป็นกายปกติก่อน
อ๋อ
เป็นกายปกติที่เหมือนตอนยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เป็นกายธรรมดาอย่างนั้นแหละ แล้วก็จิตใจที่ผูกพยาบาทอาฆาต ผู้ที่ทำให้เธอต้องเดินทางออกมาจากกายมนุษย์นี่
ครับ
ก็ค่อยๆบรรเทาลงแต่ก็ยังไม่หมด
ครับ
และในสุด ก็ยังติดตามญาตินี่ก็มีซิกเซน
ครับอืม
รับสัมผัสได้ออกมาแล้วแต่รู้สึกน่าจะอยู่ในสภาพที่ดีขึ้น
อ๋อ
เพราะกลิ่นเหม็นแรงต่างเริ่มเจือจางลงไปมันจางลงไป
อ๋อ ครับ
แต่ก็ยังมีความรู้สึกก็ติดตามมา ก็เลยมาสร้าง บุญ กฐิน สามัคคีมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีให้ และก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เลย ตอนนี้แหละ ได้รับคำแนะนำจาก ภูมิเทวาหัวหน้าเขตบอกอนุโมทนาบุญ
อ๋อ
อาจทำเป็น
ครับ
แต่ว่า อย่างไรก็ตาม วิบากกรรมที่ทำเอาไว้เนี่ยจากชาติในอดีตด้วย ปาณาติบาตชาติปัจจุบันปาณาติบาต
ครับ
และก็จิตขุ่นมัว ผูกอาฆาตพยาบาท บุญเนี่ยก็ส่วนบุญ
ครับ
ส่งให้พ้นจาก สภาพของ ความทุกข์ทรมาน บนพื้นมนุษย์ แล้วก็ไปเกิดเป็น ชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา แต่ ไอ้ความโกรธนี่แหละ
อ๋อ
ทำให้ไปเกิดเป็นยักษ์
อ๋อ
ยักษ์ชั้น ล่างๆยังไม่ใช่ยักษ์ชั้นสูง
ครับ ครับ
แต่ก็ยังดี
ครับ
แต่ช้ากว่านั้นก็คงจะต้อง
อืม
เดินทางไกลกว่ากายปีศาจ
ครับ
นู่นคงจะไป อีกไกลทีเดียว
อืม
ไม่คงไม่มาชะลออยู่แถวๆตรงนั้นแหละ เห็นไหมเจ้าว่า พ้นจากกายปีศาจเพราะว่ามีญาติดี
อยากดี
นี่เห็นไหมญาติที่สั่งสมบุญไว้เนี่ย มันดีอย่างนี้
ครับ
ยังมีหมู่ญาติของเราที่กำลังรอคอย เกี่ยวกับเรื่องบุญนั้นกุศลที่เราจะอุทิศส่วนไปให้เนี่ย อีกเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นหมั่นสั่งสมบุญเอาไว้เยอะๆนะจ๊ะ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย อันนี้สำคัญมากที่สุดเลย
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย